สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมนะผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะผมนี่ สำหรับวันนี้มีตัวบอก frame rate มาให้ดูด้วยแล้วกันนะทุกคนนี่คลิปนี้คลิปนี้นะผมนะคลิปน่าจะคลิปเดียวนี่แหละ <laughs> ลองดูนะครับ คือ เอฟ พี เอส ตอนนี้เกมนี้นะอยู่ที่หกสิบครับทุกคนครับนิ่งๆเลยหกสิบนิ่งๆเลยนะนะ นะครับ <coughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันไม่ขึ้นนะครับก็ตอนนี้ก็ GPU ก็ถ้ามันตัวเล็กไปก็ขออภัยนะครับเดี๋ยวผมลองปรับให้มันตัวใหญ่นะครับทุกคน ถ้ามันตัวเล็กไปก็ต้องขออภัยนะครับนี่ตอนนี้อ่า จี พี C อ่า frame rate อยู่ที่หกสิบนะทุกคนตอนนี้ CPU อันแรกอันแรกตัวที่เขียวคือ GPU นะทุกคนนะ GPU นะครับ GPU ก็คือการ์ดจอนะครับก็ทำงาน สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่หกสิบ อ่าหกสิบหกองศาแล้วกันนะทุกคนนะก็ไม่รู้ว่ามันร้อนหรือเปล่าน่าจะพอดีนะไม่น่าจะร้อนนะถ้าไม่ถึงแปดสิบองศาไม่น่าจะร้อนนะครับ อ่า CPU อยู่ที่หกสิบเอ็ดองศานะทุกคนนะโอ้ความร้อนเท่ากันเลยว่ะโอเคอันนี้เป็นชุดน้ำนะทุกคนนะเนี่ย แหม นะครับก็ประมาณนี้ครับแรมแรมกินอยู่ที่ห้ากิกนะทุกคนนะโอ้แรมผมสามสิบสองกิกไม่โคตรเหลือ <laughs> นะทุกคนนะโอ้โหยังเหลือเลยนะเหลือเหลือเลยอะคลิปนี้นะทุกคนนะ ก็โอเคเดี๋ยวผมจะปรับให้เล็กลงแล้วกันนะมันเคืองจอนะทุกคนนะ <laughs> มันเคืองจอนะครับทุกคน ไปเดี๋ยววันนี้อยู่กับโกเบแล้วกันนะทุกคนนะก็เดี๋ยวไอ้นี้ให้ดูมวงขับการขับเหมือนเดิมแล้วกันนะครับนะ อยู่โกเบโกเบโก้นะทุกคนนะ โกเบโก้รุ่นสิบเอ็ดแล้วกันนะครับดู frame rate ไปด้วยนะทุกคน ไปเดี๋ยววันนี้ออกงานวิ่งดินเหมือนเดิมแล้วกันนะทุกคนนะ ไปแล้วครับผมไปแล้วครับ วันนี้วิ่งดินนะทุกคนนะ วิ่งดินนะครับออกงานสายหน่อยแล้วกันนะทุกคนเก้าโมงแล้วนะครับ <laughs> ไปแล้วครับผม มีปลาเปล่าวะหาปลากินกลางวันดีกว่ามั้งเนี่ยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาปลากินกลางวันหน่อยแล้วกันนะทุกคนนะ <laughs> มีปลาเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาปลากินกลางวันก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีปลาเปล่าลูกพี่เอ้ยหาปลากินกลางวันหน่อยแล้วกันไหมล่ะ หาปลากินกลางวันหน่อยไหมล่ะมีปลาเปล่าเนี่ย โอ้มีปลาเปล่าเนี่ย <laughs> นะทุกคน หาปลากินกลางวันเลยครับ เดี๋ยวดูดูดูไม่เห็นมีเลยว่ะไม่เห็นสักตัวเลยว่ะอะไรวะเนี่ย ไม่เห็นมีสักตัวเลยนะทุกคนนะ มีสักตัวไหมเนี่ยลูกพี่ เดี๋ยวจะลองคลิปนี้จะลองเปิดอ่าตัวบอก frame rate ดูนะครับทุกคนเดี๋ยวถ้าถ้าใครชอบอยากให้เปิด อีกในคลิปต่อๆไปก็คอมเมนต์บอกได้แล้วกันนะอันนี้ทดลองเปิดดูเฉยๆผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมเล่นไปมันกี่เฟรมนะก็คือหกสิบเฟรมนั่นเองนะครับ มันไม่มัน เกมมันน่าจะได้เท่านี้อ่ะเพราะว่า CPU ทำงานแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะ เกมมันน่าจะ ได้เท่านี้จริงๆนะทุกคน <laughs> ไปไปไป ไปครับผมนะครับ ปืวิ่งดินนะทุกคนนะวิ่งดินนะ อ่าคลิปก่อนนู้นเราวิ่งไปได้ประมาณกี่เที่ยววะ สองเที่ยวเอง <laughs> นะผมนะโอ้โห ทั้งคลิปวิ่งได้สองเที่ยวนะทุกคนเที่ยวสองเที่ยวหรือเที่ยวเดียวนี่แหละนะครับทุกคนนะ นะครับไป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  มีป่าเหรอตรงนี้ คือที่พักกับที่ทำงานเราก็ไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่เราก็เดินเอานะครับผม ปึ๊บ ไปครับผมเรื่อยๆครับเรื่อยๆนะครับ คือตอนนี้ Cpu ทำงาน เก้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน โอ้โหไอ้เหี้ยมันโคตรน้อยอ่ะโคตรเหลือนะครับโอ้โห หรือคอมมันแรงเกินไปวะเนี่ย คอมมันแรงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยการ์ดจอเนี่ยทำงาน สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โห ถ้ามันทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่า frame rate น่าจะไปเยอะกว่านี้นะทุกคนนะ นะครับความร้อนก็ไม่มากนะหกสิบ หกสิบองศานะทุกคนนะไม่มากอันนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ปกตินะครับ อ่า memory ตอนนี้ก็ อันนี้มันพื้นที่โล่งๆนะมัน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 ไม่ค่อยกินสเปคสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาปลาตรงนี้ดูดิ มีหรือเปล่าวะเนี่ย หาปลากินเที่ยงครับหาปลากินเที่ยง <laughs> อย่าไปลงงานเลยหาปลาก่อนละเฮ้ย ที่จริงต้องหากลางวันนะไอ้ต้องหาตอนเย็นนะ คือต้องหาตอนเย็นนะตามจริงอ่ะ มีปลาเปล่าเนี่ยโอ้ลูกพี่ลูกพี่เออ หาปลาพี่ มาปลามาปลามาปลา มาปลาพี่มาปลาโอ้โหมีปลาเปล่าเนี่ย แหมหาปลาสักตัวแล้วโอ้โห ได้ปลาดินสักสิบตัวเนี่ย สุดยอดเลยนะมีปลาช่อนหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห มีสักตัวไหมลูกพี่ <laughs> ไม่มีเหรอโอ้ไม่มีว่ะทุกคน ไปแล้วเราปิดประตูดีกว่าครับผม ร้อนนะทุกคนนะ แอร์ออกหมดนะครับแม่ ไปครับผมนะครับไปครับไปครับ ไปเลยครับผมเดี๋ยววิ่งดินนะทุกคนนะ วิ่งดินนะครับ รอบพูดรอบที่ร้านแล้วนะทุกคนนะ <laughs> ปื้อโอเค ไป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  ข้างหน้ารถก็จะมีเขียน The Taylor นะครับช่องเราเป็นช่องเรานะทุกคนครับเป็นช่องเรานะครับผม ถ้ากดเอฟเฟกต์ผิดก็ขออภัยกันด้วยแล้วกันนะทุกคน <laughs> ไปครับผมเดี๋ยวผมจะลอกแบบลอกหนาๆอะไรแล้วกันนะทุกคนนะผมจะโยนดินไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะโยนดินไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยลอกกันทีหลังนะครับ โยนดินกองไว้ก่อนทำแบบนี้มันขยับรถบ่อยนะครับ ขยับรถบ่อยมากนะครับ เออเนี่ยเดี๋ยวโยนดินไปก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ต้องเปิดล็อกไฟอ่ะ มีคนคอมเมนต์บอกว่าทำไมรถมันกระตุก <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนนะมันเป็นเพราะเกมมันเป็นกับเกมนะครับ เกมมันเขาทำมาแบบนี้นะครับ มันไม่ใช่มันไม่มันไม่เหมือนไอ้ Construction นะ Construction มันจะไม่กระดกแบบนี้นะครับ เปิดไฟก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มันไม่สว่างนะทุกคนนะ เทดินก่อนแล้วกันนะครับ คือใช้จอยตัวนี้นี่รถรถรถแบบรถกระตุกกระตุกแบบนิ่มขับเป็นนิ่มได้เลยนะถ้าขับเก่งๆนะถ้าแบบขับแบบจริงจังนะทุกคนนะมันจะนิ่มมากเลยนะครับถ้าใช้จอยตัวนี้นะครับ เนี่ยจะจะนิ่มแบบ smooth แบบฟืดฟาดฟืดฟาดเลยนะครับ คือที่ผมปิดประตูก็คือผมผมร้อนนะทุกคนนะ <laughs> แอร์มันออกนะครับแอร์มันออกก็เลยปิดประตูสักหน่อยนะครับ คือ เนี่ยครับเทไปเลยครับ โยนไปก่อนนะโยนลอกโยนไปก่อนแล้วกันนะลอกบางๆครับเพราะว่าสาเหตุที่ลอกนานี่เอ่อผมฟังจากเขาเขาพูดมานะคุณนะ สาเหตุที่ลอกนานี่ก็คือแบบ พื้นที่ดินมันไม่ดีครับนามันสูง ดินมันไม่ดี ก็เลยลอกออกลอกหน้าดินออกนิดนึงนะเผื่อเวลาข้างล่างดินข้างล่างมันอาจจะดีก็ได้นะทุกคนนะ <laughs> ครับ พื้นที่นามันสูงนะแต่ตรงนี้มันก็ไม่สูงเท่าไหร่นะเนี่ย <laughs> เออ นะครับปื้อ พื้นที่มันสูงนะก็เลยลอกนะทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่ามันจะติดนะตอนนี้ ปื้อ ปื้อโอเค ลอกออกเลยครับผมลอกออกเลยครับ ปื้อ วันนี้วิ่งคันเดียวครับทุกคนครับ <laughs> คันเดียวเราก็ตักนะทุกคนนะ คันเดียวเราก็ตักเอ้ที่จริงวิ่งดินต้องประมาณสักสามคันขึ้นนะทุกคนนะ เอ่อมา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  มามาเดี๋ยวเราจะไปเอ่อขับรถดำมานะนะครับทุกคนครับ นี่รถดำของเราแล้วกันนะทุกคนนี่ต้องพ่อหนุ่มคนนี้ พูดเป็นม้าเลยกูเนี่ยโอ้โห โอ้โห มันไม่มีปลาทุกคน ตอนนี้ frame rate หน้าเกมรู้สึกว่า อ่าผมไม่รู้เหมือนกันนะไอเรื่อง frame rate ว่า ผมคิดว่าเกมอ่ะน่าจะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรบังคับให้อยู่เท่านี้นะครับทุกคนครับนะ เพราะว่า frame rate อ่ะมันน่าจะขึ้นมากกว่านี้แน่นอนครับนะ frame rate น่าจะขึ้นมากกว่านี้แน่นอนครับ สำหรับคอมผมนะ มันไม่น่าจะอยู่ที่หกสิบนะทุกคน <laughs> นะครับไปเลยครับผมนะตักดินใส่ดำนะครับ เดี๋ยวเลิกงานเดี๋ยวพาหาปลาอีกทีนึงแล้วกันนะทุกคนนะ อ่าเดี๋ยวพาหาปลาอีกทีนึงนะครับ อุ้ยตัวนี้ไอ้บุ้งกีนี่เร็วมากครับทุกคนบุ้งกีเร็วมากครับ คือโกเบนี่เร็วหมดเลยครับทุกคนครับเร็วหมดเลยนะครับเร็วมากเลยครับ เร็วแบบเร็วมากเลยนะ อ่า โอ้โห เร็วมากเลยนะเนี่ยดูดิ สุดยอดไปเลยนะครับ คือแบบ เอาไปลอกดินได้เลยอะลอกแบบ ขุดสระอะไรนี่เร็วมากเลยนะทุกคนนะ ไปครับ ไปออกไป ไปเทดินครับทุกคน จะดับเครื่องทำไมวะที่บ้า ไปครับโอ๊ตวุ้นไปดิ โอ้โหจะออกตัวได้ลูกพี่ ขับจอยตัวนี้ก็ได้ครับทุกคนครับนี่ไปครับ เทที่เดิมครับเทที่เดิม โอ้โหแรงที่ผ่านเลยทุกคนเคลื่อนอันตรายมากครับข้ามหนองตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทำทางทำทางเท เททางข้ามไอ้ข้ามคลอง ดีไหมเนี่ย ไม่ต้องเทหรอกวะโอ้โหเสียงไม้หักมากเลยเนี่ย เสียงไม้หักมากครับ เนี่ยเราเทตรงนี้ครับง่ายๆครับนี่ โอ้นอนอนอ คือตัวดำมันไม่สามารถโยกได้เลยวะเนี่ย เนี่ยครับเทตรงนี้ครับทุกคนครับเรารวยครับทุกคนครับ เทดินทิ้งครับทุกคนครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาจะ เขาเรียกว่าเทสต็อกนะครับเทสต็อกแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาทำเป็นบ้านนะครับดินมันต่ำครับตรงนี้ครับนี่เขาจะทำเป็นบ้านนะครับทุกคน ไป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 อ๋อ ไปเลยครับผม วันนี้จะวิ่งได้กี่เที่ยวก็ยังไม่รู้นะครับนี่รีบต้องรีบทำเที่ยวนะครับทุกคนนะครับผม เที่ยวละเที่ยวละห้าแสนครับทุกคนครับนี่ <laughs> เยอะเกินเยอะเกิน อ๋อ โอ้โหมาแล้วครับผมมาแล้วครับมาแล้วครับสวัสดีครับ มี เราไปกลับรถข้างในดีกว่าเนาะกลับรถข้างล่างดีกว่าเนาะ ปือ ปือถอยแล้วครับผมถอยแล้วครับถอยแล้วครับ ปือโอเค ก็ประมาณนี้แหละทุกคนนะเราก็วิ่งดินไปนะผม ขับทั้งแมคโครขับทั้งรถดำนี่แหละเออไม่มีใครมาขับรถดำให้นะครับ <laughs> ขับเองเลยนะผมวิ่งดินคนเดียวทำงานคนเดียวนะครับทุกคน <laughs> วิ่งคนเดียวทำงานคนเดียว เออ เหนื่อยนะผม <laughs> เหนื่อยเลยนะครับงานนี้นะครับถ้าทำจริงๆคนเดียวนี่โอ้โหผมว่า น่าจะสุดยอดมากอะครับ เนี่ยเราสามารถขับให้มันนิ่มๆได้สบายเลยนะคือรถมันเร็วมากนะทุกคนนะ คือรถมันเร็วมากนะครับ รถแบบเร็วสุดๆเลยอะเร็วแบบเร็วมากเลยไม่รู้ว่าผมปรับเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะเอาไปตักไปเต็มรถเลยแล้วกันนะทุกคนนะ เปิ รถแม่งเร็วชิบหายเลยรถแมคโครเนี่ยเร็วมากนะครับ เออ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนไม่ต้องเอาเยอะหรอกนะครับ โอ้ก็ตักดินจริงๆเขาตักประมาณนี้แหละนะครับทุกคนครับนี่ วิ่งเอาเที่ยวครับโอ้โหตักโคตรเร็วอ่ะโอ้โหอันนี้คือโกเบร้อยสี่สิบนะเนี่ยทุกคนตักอย่างเร็วเลยนะครับ เร็วมากเลยนะ เออเนี่ยครับใครชอบงานวิ่งดินก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะเดี๋ยวมาเล่นให้ดูอีกแล้วกันนะทุกคนนะเฮ้ยอีกูตกแล้วเนี่ย อุ้ยนึกว่าตกให้ตายเถอะ โอ้ เอออันนี้คือที่ที่นอนของเรานะทุกคนนะ <laughs> ที่จอดรถนะครับเราก็ไปจอดตรงนี้นะครับแล้วก็นอนกับเจ้าของนาตรงนั้นนะครับทุกคนนะ อืม อันนี้เขาจะทำเป็นบ้านนะทุกคนนะทำเป็นบ้านนะบ้าน บ้านหลังตั้งใหญ่ยังไม่พอยังจะทำอีกโอ้โหรวยเกินนะครับ เนี่ยเกษตรกรนะครับ อันนี้คือบีบเองนะทุกคน ไปแล้วผม โอ้ไปแล้วครับผมไปแล้วครับอ่า ตรงนี้ก็นิ่มๆหน่อยแล้วกันนะทุกคนนะ นิ่มๆหน่อยแล้วกันนะครับนี่นะครับผมนะ อ๋อไปแล้วผมไปนะครับโอ้ เราย่ำทางจนแข็งหมดแล้วนะทุกคนแถวๆนี้ ไอ้เหี้ย เออ โอ้เบรกดีไหมรถคันนี้ เออเว้ยโอ้ เกือบชนนะครับเดี๋ยวผมจัดเอ่อเดี๋ยวผมตั้งยืนรถใหม่ก่อนแล้วกันนะครับ นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวยืนรถใหม่ก่อนแล้วกันนะครับ คือผมจะจ้วงสองทางเลยนะทุกคนซ้ายขวาเลย จ้วงให้มันให้มันจ้วงได้สบายสบาย ปือ ปือ เดี๋ยวเราจัดกองไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เนี่ยคือรถแบบรถมันเร็วมากเลยเดี๋ยวผมสวิงให้ดู อ๋อดูดิ เร็วได้แค่เดียว <laughs> เร็วมากเลยนะทุกคนแต่ว่า อ่าคือใช้จอยตัวนี้เราสามารถ อ่า คือสามารถบังคับนิ่มหรือบังคับให้มัน ให้มันเร็วช้าตามใจเราได้สบายเลยครับ คือเราโยกนิดเดียวมันก็ไปนิดเดียวโยกเยอะมันก็ไปเยอะนะทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ frame rate ก็หกสิบนิ่งๆเลยทุกคน กูนึกว่าเล่นเกมมือถือ frame rate นิ่งเกินนะครับไม่มีขึ้นหกเอ็ดเลยอ่ะ เออผมว่า เกมมันน่าจะทำมาเท่านี้นะไม่งั้นก็เออ เออไม่งั้นก็ผมตั้งค่าให้มันเท่านี้อ่ะเออไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตั้งค่าตัวไหนนะครับทุกคนครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เฮ้ยมันรถมันสวิงช้าจังวะ อ๋อสวิงช้าโอ้โหร้อยยี่สิบห้าไอ้ตายเถอะ มันเร็วเกินโอ้โหดูดิโคตรเร็วอ่ะ โอ้ มันเร็วเกินนะครับ ปืนเนี่ยเราสามารถบังคับช้าๆอะไรหรือรถมันเร็วมากนะทุกคน ปึ๊บมามามาลูกพี่มา มาอย่างงี้มาอย่างงี้มาอย่างงี้ นะครับผม เราได้กี่นาทีแล้วนะสิบหกนาทีโอเคเที่ยวสุดท้ายครับทุกคนครับเที่ยวสุดท้ายนะครับนี่นะครับผม โอ้ยใครชอบงานวิ่งดินก็อยากให้วิ่งอีกก็จัดได้เลยนะครับนะคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดให้แล้วกันนะทุกคนนะ จัดให้จัดให้ ก็คันนี้ก็เอามาวิ่งดินโดยเฉพาะครับอ่าโกเบรุ่นสิบเอ็ดเนี่ยนะครับร้อยสี่สิบนะครับ เอามาวิ่งดินโดยเฉพาะเลย นะครับเอามาลอกนาเนี่ยแหละ เพราะว่ามันรถรถเล็กครับทุกคนรถเล็กเหมาะสำหรับการ ตักดินขายนะสำหรับงานวิ่งดินโดยเฉพาะนะครับนี่รถเล็กนะครับ คือถามว่าทำงานใหญ่ๆได้ไหมก็ทำได้ครับแต่มันจะงานออกช้านะครับมันบุกี้มันเล็กนะครับ ลงงานหลมๆนะครับงานหลมๆนี่สบายนะครับทุกคนมันน้ำหนักเบานะครับ มันไม่เหมือนรถสองร้อยนะครับ ดูดิรถมันเร็วขนาดไหนดูดิ ดูดิ เร็วขนาดไหนก็ดูดิ โอ้เร็วมากนะครับ เอ้ยหกหกโอ้ยเกือบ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  โอ้ เปื้อ นี่ครับตักดินกองสบายเลยครับ ไอ้เหี้ย frame rate แม่งหกสิบนิ่งเปี้ยเลย โอ้ เออเราอย่าไปซีเรียสครับทุกคนเราเล่นเกมให้สนุกก็พอนะครับนี่นะครับ ไปพักเที่ยงครับทุกคนครับจอดครับนี่ ไม่พักไม่พักนะครับก็วิ่งไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ เอากูจะดับเครื่องทำไมวะเนี่ย ไปครับทุกคนครับเอาไปทิ้งเอาไม่ใช่เอาดินไปทิ้งเอาดินไปเทนะครับทุกคน เอออุ้ย จี พี ยู แม่งเจ็ดสิบองศาแล้วอ่ะร้อนชิบหายเลย เออตอนต้นต้นเกมเอ่อเราต้นคลิปยังไอ้นี่อยู่เลยเนี่ย คือผมใช้การ์ดจอในการอัดคลิปนะทุกคนนะผมใช้ ใช้ไม่ได้ใช้ ซี พี ยู นะ ใช้ ซี พี ยู มันแหลกครับทุกคนนะ <laughs> ผมเลยใช้การ์ดจอในการอัดคลิปแม่งเลยการ์ดจอจะทำงานหนักมากแล้วดูดิ ซี พี ยู แม่งทำงาน สิบเปอร์เซ็นต์ เองเนี่ย การ์ดจอ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันก็เหลือๆนี่หว่า เหลือนะครับเหลือเหลือเหลืออัดคลิปได้สบาย stream อะไรได้สบายเลยนะทุกคน คือผมมีความรู้เรื่องคอมเบื้องต้นนิดนึงนะทุกคนนะ ไม่ได้ลึกขนาดนั้นนะรู้นิดนึงนะครับก็พอรู้ว่าสเปคตัวนี้มันทำงานยังไงอะไรยังไงก็พอรู้นะครับนี่ รู้นิดนึงนะครับ ก็รู้ว่าการ์ดจอตัวนี้แรงเท่าไหร่นะครับ ก็พอรู้อยู่นะครับ Cpu ตัวนี้ควรคู่กับการ์ดจอตัวนี้ อะไรก็ว่ากันไปนะครับทุกคนนะครับนี่ก็พอรู้นิดนึงนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะถ้าใครอยากดูงานลอกนาอีกก็คอมเมนต์บอกได้นะครับใครอยาก ดูคันไหนเอามาลอกเอาคันไหนมาลอกนาก็คอมเมนต์บอกกันได้แล้วกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวพาหาปลาตรงนี้ด้วยนะครับจุ๋ม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับดับเครื่องก่อนนะครับผมเจอกันใหม่สวัสดีครับ